ขอปล่อยตัวชั่วคราว สามคนสองคนคดีรวม คดีรวมนั้นก็คือว่าทำไมล่ะครับ
ที่ที่ไลฟ์สดอยู่ป่ะครับ
ไม่ครับบันทึกเทป
อ๋อตอนนี้งดงดอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าจะทำข่าวเชิญเชิญด้านนู้นนะครับ
เอา
ครับวิดีโอ
นี่ไม่ได้
วิดีโอ
อัดวิดีโอก็ต้องไปนู่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับวิดีโอมัน
อ๋อครับผม
ตรงนี้มันไอ้ที่อยู่ศาลศาลท่านไม่อนุญาตให้
ไม่ให้ถ่ายวิดีโอ
ใช่ทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอเลย
อ๋อแล้วพวกเราต้องไปยืนตรงนั้นหรือว่าต้องไปอยู่ข้างข้างหลัง
ถ้าจะทำข่าวก็เชิญเชิญ
อ๋อในใน
ครับให้เป็นให้เป็นจุดให้เป็นที่เดียวกันนะครับ
โอเคครับ อ๋อครับผมครับผม ดูบุหรี่พอดีครับครับจ้าจ้า อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมกับขุนแก้วรอริน channel นะครับช่วงนี้ก็อ่าเรียกว่าช่วงขุนคุยขุนคุย วันก่อนมีเทปเกี่ยวกับคุยข้างคนขับนะครับวันรำลึก ระลึกถึงครูกรองจันดาวงศ์ถูกประหารด้วยมาตรา สิบเจ็ด ของจอมพลสฤษดิ์แต่วันนี้มาที่นี่หลักครับเห็นเสาหลักหกต้น อ่าอ๋อไม่ใช่เสาหลักสิเขาเรียกว่าเสาหกต้นก็มาจากหลักหกประการของคณะราษฎรนะครับหลักเสรีภาพหลักเสมอภาพหลักการศึกษา อะไรต่างๆศาลฎีกาก็ทุบทิ้งไปแล้วเปลี่ยนใหม่เป็นมีหลังคาแหลมๆทรงจั่วไปแล้วนะครับไอ้นี่ศาลก็คือเป็นศิลปะแบบคณะราษฎรอยู่นี่ก็คือศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก วันนี้ขุนคุยก็มา วันที่หนึ่งมิถุนายนที่บันทึกเทปแล้วก็จะอัพลงให้ทันท่วงทีนี่แหละครับนั่นก็คือว่าเป็น คดีเรื่องราวเกี่ยวกับมาฟังการนัดไต่สวน คำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือภาษาของอาทางศาลทางกฎหมายเขาเขาว่าอย่างนั้นภาษาปากเราที่เข้าใจมนุษย์ทั่วจะไปเข้าใจกันได้ก็คือร้องขอประกันตัวหลังจากเลื่อนมาหลายครั้งทนายความก็คงจะเป็นจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนกฤษดางนุจจรัตน์และก็ทีมทนายความนะครับ นัดไต่สวน ขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าขอประกันตัววันนี้มีสามท่านนะครับสองท่านควบไปพร้อมกันคดีเดียวกันก็คือปักหมุด ที่ท้องสนามหลวงปักหมุดราษฎรนะครับที่มีการทำการสาปแช่งไว้ด้วยใครถอนออกไปขอให้เป็นอะไรต่างๆนานารวมถึงหมดอารมณ์ทางเพศด้วยว่าอย่างนั้นนะ อ่าก็มีสองท่านแรกนั่นก็คือว่าคุณอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชนแกนนำผู้ปราศัยหลักของขบวนการเคลื่อนไหวราษฎรในห้วงที่ผ่านมาคุณอานนท์ถูกจองจำก็คือจากคดี สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรมีการชุมนุมวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วคว่ำจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วก็ท้องสนามหลวงนะครับก็คือ สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรวันนี้ขอประกันตัวอานนท์ถูกจับกุมอ้อไม่ใช่ถูกคุมขังไม่ได้จับกุมก็มาตามศาลตามเสริญอะไรสั่งนั่นแหละแล้วก็ สิ้นอิสรภาพไปแล้ววันนี้หนึ่งมิถุนายนถูก คุมขังตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคม ยี่สิบสองกุมภาพันธ์โอ้ยขออนุญาตทีมันมีคนเดินผ่านปงผ่านไปผ่านมามันก็สับสนข้อมูลเอาเป็นว่าคุณอานนท์นำพายื่นประกันตัววันนี้ของทนายความนะครับมายื่นประกันตัวอานนท์นำพา ถูก คุมขังจากคดีสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษฎรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์วันนี้หนึ่งมิถุนายนก็สิ้นอิสรภาพมาแล้วหนึ่งร้อยสิบสามวันนะคนที่สองก็คือคุณไม้ภานุพงษ์จาดนอกแกนนำคนรุ่นใหม่ ภาคตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยนะครับก็คือคุณไม้ระยองสิ้นอิสรภาพไปแล้วแปดสิบหก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดวันนะครับถูกคุมขังหลังจากนั้นคนที่สามซึ่งคนละคดีกันนะครับแต่ก็ถูกจับกุมคุมขัง ไอ้นั่นถูกจับกุมจริงๆแล้วก็ถูกคุมขังด้วยนะครับคนแรกอานนท์สิ้นอิสรภาพไปเจ็ด หนึ่งร้อยสิบสามวันคนที่สองก็คือคุณไม้ภานุพงษ์จาดนอกสิ้นอิสรภาพไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดวันคนที่สามก็คือคุณจัสตินไทยแลนด์หรือว่าคุณนุกนะครับชูเกียรติแสวงวง ก็ข้อหาเกี่ยวกับการชุมนุม กับม็อบรีเดมที่ท้องสนามหลวงเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบสองมีนาประมาณนี้นะครับ ทั้งสามคน โดนข้อหาหนักก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือว่าข้อหาหมิ่นเบื้องสูงอะไรที่เขาเรียกกันนะครับก็เรียกกันว่าหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง วันนี้มายื่นประกันตัวพร้อมกันทั้งสามคนนะครับหลังจากที่เลื่อนมาทั้งสามคนติดโควิดหมดแล้วจนรักษาหายแล้วนะครับติดโควิดนี่ติดในคุกนะไม่ได้ติดในที่ชุมนุมยังไม่มีคนติดในที่ชุมนุมเลยโควิดอะไรเนี่ยไปติดในคุกทั้งหมดทั้งคุณอานนท์ที่สิ้นอิสรภาพไปแล้วหนึ่งร้อยสิบสามวันทั้งคุณไม้ภานุพงษ์จานนอกสิ้นอิสรภาพไปแล้วถูกคุมขังไปแล้วนี่ไปอาเจ็ดสิบเอ็ดวันส่วนคุณนุกจัสตินไทยแลนด์จัสตินไทยแลนด์ที่ใส่อ่าเสื้อกั๊กเสื้ออะไรอ่ะเสื้อแฟชั่นนั่นแหละเขาก็เลยเหมือนจัสตินนักร้องอ่ะของประเทศฝรั่งเขา อ่าก็ แปดสิบหกวันนะอานนท์หนึ่งหนึ่งสามวัน ไม้ภานุพงศ์แปดสิบหกวันจัสตินไทยแลนด์เจ็ดสิบเอ็ดวันเรียงกันมาอย่างนี้วันนี้วันที่หนึ่ง มิถุนายนวันหวยออกพอดีใครจะตีใส่เลขใส่อะไรก็แล้วแต่แต่มีเลขหนึ่งเอาใส่เข้าไปด้วย ทุกคนโดนข้อหาหนักคือข้อหาหนึ่งหนึ่งสองหรือพวกสลิมเรียกว่าข้อหาล้มเจ้าอะไรนั่นแหละนี่ก็เป็นสอนอนางเลิงซึ่งมันไม่เกี่ยวกันหรอก เขาก็มาส่งอะไรอ่ะพวกผู้ต้องคงผู้ต้องหาอะไรผู้ต้องขังเหมือนกันนั่นนักข่าวทุกวันนี้เขาจัดระเบียบแบบโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวก็ให้ไปสัมภาษณ์ข้างหน้าเดี๋ยวก็ให้ไม่สัมภาษณ์ในนี้เดี๋ยวก็อะไรเมื่อวานนี้คุณไบร์ทชินวัตรจันกระจ่าง คุณฟอร์ดเส้นทางสีแดงนะครับมีครูใหญ่ด้วยเป็นผู้ต้องหาข้อหาละเมิดอำนาจศาลไปถ่ายรูปในศาลว่างั้นเออ ประเทศไทยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับคอยลุ้นอ่าเขาเรียกอะไรนะคณะก้าวอ่าไม่ใช่คณะก้าวหน้านะพรรคก้าวไกลกำลังจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดของศาลถ้าศาลบิดเบือนกฎหมายออกกฎเองตัดสินเอง ศาลทำผิดนี่เราไม่ค่อยเห็นเลยศาลทำผิดเป็นนักข่าวมาจนหัวผมยังไม่เหลืออยู่ในหัวไม่ค่อยมีเห็นศาลทำผิดแล้วไม่รู้ว่าใครไปตัดสินศาลไอ้อีกผู้พิพากษาอีกคนอะไรเพื่อนโชคเพื่อนโชคก็รอดนะครับ บางคนเป็นอดีตผู้พิพากษา เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้กินยาลืมกินยาแล้วก็มากางเขาผู้หญิงอ่ะแล้วก็โยกย้ายงานเฉยๆไม่ได้ผิดอะไรเลยนะนั่นแหละก็คือศาลไทยรอคณะก้าวอ๋อไม่ใช่โอ้ยหลงแต่คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลเขาจะยื่นแก้กฎหมายเกี่ยวกับ เอาผิดพวกศาลพวกตุลาการที่ บิดเบือนข้อกฎหมายใช้ดุลใช้ดุลดุลแบบบิดบิดเบือนเบือนใครเขาก็อ่านหนังสือออกหมดนะครับ กฎหมายก็เรียนกันมาบางคนนี่เรียนตั้งหลายเล่ม จบหลายมหาวิทยาลัยแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ดุลว่าอย่างนั้นนะแล้วก็มารอลุ้นดูเดี๋ยวก็จะอัพลงไปก่อน อ่าเขาจะนัดทนายความก็คงเป็นกฤษดังนุจราจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนวันนี้ประกันตัวสรุปรวมความอีกครั้งนั่นก็คือว่าขอยื่นประกันตัวแต่ภาษาอะไรของศาลไทยเขาเรียกว่าขอปล่อยตัวชั่วคราว ขอปล่อยตัวชั่วคราว อ่าสามคนสองคนคดีรวม คดีรวมนั้นก็คือว่าทำไมล่ะครับ
ที่ที่ไลฟ์สดอยู่ป่ะครับ
ไม่ครับบันทึกเทป
อ๋อตอนนี้งดงดอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าจะทำเชิญเชิญด้านนู้นนะครับ
เอา
ครับวิดีโอ
นี่ไม่ได้
วิดีโอ
อัดวิดีโอก็ต้องไปนู่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับวิดีโอมัน
อ๋อครับผม
ช่วงนี้มันไอ้นี่อยู่ศาลศาลท่านไม่อนุญาตให้
ไม่ให้ถ่ายวิดีโอ
ใช่ทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอเลย
อ๋อแล้วพวกเราต้องไปยืนตรงนั้นหรือว่าต้องไปอยู่ข้างข้างหลัง
คือถ้าถ้าจะทำข่าวก็เชิญเชิญ
อ๋อในใน
ครับให้เป็นให้เป็นจุดให้เป็นที่เดียวกันนะครับ
โอเคครับ อ๋อครับผมครับผม ดูบุหรี่พอดีครับครับจ้าจ้าอ้าวเดี๋ยวปิดก่อน อ้าวอยากจะว่านะครับเมื่อกี้เขาให้มาอะไรนะมาอัดในในกรอบในรั้วกรงที่เขาเตรียมไว้ เป็นระเบียบเข้มงัดโอ้เข้มงัดเป็นว่าเข้มงวดเคร่งครัดเข้มงวดเคร่งครัด ก็อาศัยหลังฉากของช่างภาพนะครับนี่เขาก็รอทนายความกันนี่บันทึกเทปไว้ไลฟ์สดนี่ไม่ได้อยู่แล้วไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ ก็ต้องอัดไว้ อ้าวสรุปรวมความนั้นก็คือว่าวันนี้ยื่นประกันตัว นะครับภาษาศาลเขาเรียกว่าขอปล่อยตัวชั่วคราวภาษาปากภาษาตลาดภาษาที่มนุษย์ทั่วไปเข้าใจกันได้นั่นก็คือว่ายื่นประกันตัวสามคนคุณอานนท์นำพาทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนแกนนำผู้ปราศัยหลักคณะราษฎรหกสาม ถูกจับถูกคุมขังมาแล้ว มาแล้วหนึ่งร้อยสิบสามวันคนที่สองนั้นก็คือคุณไม้ภานุพงษ์จาดนอก หรือว่าไม้ระยองถูกคุมขังมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดวันนะครับสองคนจากคดีปักหมุดราษฎรที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนที่สามคือคุณจัสตินไทยแลนด์หรือว่าชูเกียรติแสวงวงคุณนุกคุณนุก สิ้นอิสรภาพไปแล้วนี่ถูกจับกุมที่เข้าใจว่าที่สมุทรปราการแล้วก็สิ้นอิสรภาพไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดวันนะคุณไม้เนี่ยแปดสิบหกวันคุณอานนท์หนึ่งร้อยสิบสามวัน คุณนุกจัสตินก็คือจากการร่วมชุมนุมกับม็อบรีเดมรีเดมนะครับที่รีเดมที่เคยมาปาขี้โอ้ไม่ใช่ปามะเขือเทศปาไข่ที่ศาลแห่งนี้นี่แหละศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเดี๋ยวก็จะรอ ทนายมานะครับเดี๋ยวค่อยอัพโครงอัพคลิปอะไรเขาไม่ให้ไลฟ์สดอย่างที่นำเรียนหลายๆครั้งนั่นแหละครับ มานัดนี่ก็ประมาณเก้าโมงนะครับกว่าศาลจะนั่งบัลลังก์จะนั่นจะนี่พับเสื้อพับ ผ้าอะไรต่างๆก็นานอาจจะเป็นบ่ายแล้วก็จะสรุปกันอีกทีก็นู่นแหละตอนเย็นนะครับถ้าได้ปล่อยตัวก็นู่นแหละตอนกลางคืนหรืออาจจะเที่ยงคืนตามสถิตินะครับ เนี่ยเขาก็จะมารอกันตรงบริเวณนี้ อย่างที่นำเรียนนะครับเพราะว่าไอเขาเรียกอะไรนะระเบียบระเบียบระเบียบของศาลที่ศาลเขาก็ออกเองประมาณนั่นแหละเมื่อวานนี้ไปชินวัตรจันกระจ่างฟอเส้นทางสีแดงถูกปรับนะปรับห้าร้อยบาทจำคุกสิบห้าวันรอลงอาญาเพราะไม่เคยติดคุกมาก่อนอะไรประมาณนี้เพราะถ่ายภาพในศาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีข้อห้ามที่ศาลนั่นแหละออกเองแล้วก็ตัดสินเองก็รอรุ้นโอ้รอลุ้น พรรคก้าวไกลจะ ยื่นแก้ไขนะประมวลกฎหมายเกี่ยวกับอะไร กระบวนการศาลยุติธรรมถ้าศาลบิดเบือนข้อกฎหมายอะไรต่างๆนานาศาลกระทำผิดก็ต้องให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้มีบทลงโทษลงทัณฑ์ก็อย่างที่นำเรียนเคยมีผู้พิพากษาลืมกินยานะผู้หญิงแล้วก็มาโวยวายด่ากราดอะไรเขาถือตัวเป็นศักดินาอำมาตย์ใหญ่นะสุดท้ายก็ลงโทษอะไรนิดหน่อยโยกย้ายงานอ่าแล้วก็มีผู้พิพากษาเพื่อนโชคเพื่อนโชคอ่าที่โด่งดังกันเสิร์ชหาย้อนหลังเอานี่พวกนี้ก็ก็รอดหมด เตือนกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้มีผู้พิพากษาที่น่ายกย่องเชิดชูคนเดียวก็คือคุณากรคุณากรที่ยิงท่านปลิดชีพตัวเองเพื่อเรียกร้องคืนคำพิพากษาให้ผู้พิพากษาว่าอย่างนั้นไม่เอาการแทรกแซงของพวกศาลที่ศาลแก่กว่าหรือว่าใหญ่กว่าเป็นมาจากไหนก็ไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะนะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นทนายความเรื่องอะไรมาแล้วขุนแก้วรอเรนก็ต้องเบี่ยงตัวออกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ช่างภาพอะไรตากล้องอะไรเขาก็จะได้ทำงานนะครับเดี๋ยวมันจะเบียดบังเขา อ่านะครับก็ออกมา นอกแนวรั้วศาลก็คือมาด้านหน้าเนี่ยวันนี้เขาก็จะมีการ มาให้กำลังใจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็จะมาด้วยเดี๋ยวก็จะได้นำที่พูดคุยสัมภาษณ์สั้นๆแล้วก็ภาพของทนายความกฤษดางนะครับเกี่ยวกับการลุ้นผลการประกันตัว ทั้งสามท่านเมื่อสักครู่นี้ด้วย ก็คงจะปิดท้ายโดยประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมกับ ขุนคุย <laughs> อ้าวก็เหมือนเดิมนะครับ โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปฝากกดไลค์ subscribe อะไรช่วงท้ายๆนะครับ อ่านะครับนี่ก็ทนายกฤษดางนุจจรัตน์จากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเดี๋ยวก็มาฟังบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับคำถามของสื่อมวลชนต่างๆเกี่ยวกับกรณีที่มีคนยื่นถอนประกันตัวเพนกวินนะครับแล้วก็ส่วนคดีทั้งสามคนยื่นประกันตัวก็อย่างที่นำเรียน
คือคนที่ได้ประกันไปบางคนก็อาจจะ ไปทำผิดเงื่อนไข หรือบางคนก็อาจจะถูกกล่าวหาว่าผิดเงื่อนไข บางคนก็อยู่เฉยๆนะ อันนี้ก็อยู่ที่ คือเราต้องเข้าใจธรรมชาติของคนพวกนี้ เหตุที่เขาโดนรัฐดำเนินคดีเนี่ยก็เพราะว่าเขา มีความเห็นไม่ตรงกัน อันนี้ถ้าหากมีการดำเนินคดีแล้วสามารถปิดปากไม่ให้คนเห็นต่างได้ มันก็จะสมเจตนาของคนที่กล่าวหา เพราะฉะนั้นน้องๆเขาก็ถึงยืนหยัดต่อสู้ว่า สิ่งที่เขาทำไม่ได้เป็นการเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วไม่ได้เกิดความวุ่นวาย อย่างเพนกวินเองก็ดีนะเขาก็แถลงต่อศาลวันก่อนที่ได้รับการประกันตัวว่าการต่อสู้ของเขาเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการก่อความวุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้นคงต้องดูอะว่าวันที่เจ็ดเนี่ยศาลจะว่ายังไงครับ ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราก็กังวลพอสมควรเพราะว่า มันมีหลายฝ่ายที่ที่จ้องจะเล่นงานเพนกวินอยู่ผมก็บอกเขาว่าให้ ระวังตัวนิดหนึ่งซึ่งอันนี้ ถ้าใช้โดยวิธีนี้มันก็ไม่กลัวหรอก แต่มันก็มีปรากฏการณ์ที่เราเคยเห็นในอดีตเช่นการอุ้มอุ้มฆ่าอุ้มหายหรือว่า ลอบดักทำร้ายร่างกายกันแบบที่ จานิวก็เคยโดนหรือว่าคุณเอกชัยก็เคยโดนเพราะฉะนั้นผมก็เตือนเขาให้ระวังครับ
ทนายค่ะเบื้องต้นวันนี้ยื่นหลักทรัพย์ประกันคนละเท่าไหร่คะ
ที่พ่อแม่เขาเตรียมไว้ก็คือคนละสองแสน
แล้วหลังจากนี้ถ้าได้รับการประกันจริงๆเนี่ยหมายถึงว่าเขาทั้งสามคนเนี่ยจะต้องขยับโยกย้ายไปที่ไหนหรือเปล่าคะ
ก็คงได้ปล่อยอะฮะปล่อยเลยแต่ว่าครั้นี้ก็อยู่ทางความเห็นแพทย์ว่าจะต้องไปกักตัวหรืออะไร ซึ่งทางพ่อแม่เขาก็เตรียมไว้แล้ว แต่เป็นสถานที่ไหนเนี่ยก็คงเดี๋ยวค่อยบอกกันแล้วกัน ครับครับคงบ่ายนะ เย็นไหนว่า
ค่ะค่ะ
ต้องแต่ละคนขาดคนเลยเรื่อง
อ่านะครับรายละเอียดกรณียื่นถอนประกันตัวเพนกวินก็เจ็ดมิถุนายนก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับนัดคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาจารย์ผู้ค้ำประกันมาอย่างที่ทนายความนำเรียนโอ้ภาพก็อาจจะสั่นจะไหวจะอะไรหน่อยนะครับสายหมอบสายหมอบก็ต้องคุกเข่าในการบันทึกคลิปอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนำมาฝากท่านผู้ชมให้เห็นบรรยากาศการทำงานต่างๆด้วยนั่นเห็นไหมภาพต่ำลงไปอีกแล้วอ่ะก็อย่างนั้นแหละครับกรณี สอง สาม กรณี สอง สาม ประเด็นนำมาฝากกันในช่วงขุนคุย เดี๋ยวก็จะได้ปิดท้ายกันนะครับ อ่าอย่างนั้นแหละนะครับเนี่ยก็โอ้เขากำลังกินข้าวกันตอนนี้ก็เวลาที่บันทึกเทปก็ยังไม่เที่ยงนะครับ ก็คือข้าวสวยข้าวสวย เนี่ยก็จะมีคนมารอให้กำลังใจรอรุ้นผลประกันตัวอานนท์ไหมแล้วก็ คุณจัสตินไทยแลนด์นะครับแดดร้อนมากแดดร้อนมาก ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตึกของอะไรล่ะพรรคพลังประชารัฐ เขาย้ายหรือยังไม่รู้ยังไม่ย้ายหรอก อ่าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับมันจะถ่ายไม่ได้นะเข้าไปในนั้นเนี่ยก็จะเป็นมุม ไอ้ตรงปั๊มน้ำมัน ชาวบ้านก็นี่แหละครับมวลชนผู้รักความเป็นธรรมรักประชาธิปไตยก็มารอให้กำลังใจเนี่ยเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็มา หลบล่มหลบล่ม โอ้ไม่ใช่หลบร่มหลบแดดนะคนก็จะมาเยอะนะครับอ้าวอย่างนั้นแหละปิดท้ายอย่างเงี้ยนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องขุนแก้วรอริน channel ด้วยนะครับ